สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง IaeMs Vlog วันนี้อยู่กับแกะกล่องเก่งกับน้อง Labubu The Animals The Monster ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูกล่องของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ กล่องของน้องนะครับจะเขียนว่า Animal the Monster ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า Pop Mart X How to Work นะครับ ต่อไปนะครับมาดูด้านข้างของกล่องนะครับ กล่องของน้องเรียบร้อยมาดีมากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆเลย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีน้องลาบูบูนะครับ เป็นตัวที่ผมอยากได้ที่สุดเลยครับ ต่อไปนะครับเรามาดูน้องทั้ง 12 ตัวกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยน้อง monkey น้อง squirrel น้อง wild bear น้อง raccoon น้อง hedgehog น้อง kangaroo น้อง lion น้อง sheep น้อง jellyfish น้อง whale น้องเพนกวิน และก็น้องโคอาล่านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้อง secret นะครับ เป็นน้องบีเวอร์น่ารักมากๆเลยครับ มาครับ มาแกะน้องกัน กล่องที่1นะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้น้องคนไหนเป็นคนแรกนะครับ โอเค เอาซองน้องออกมาก่อนนะครับ ซึ่งซองของน้องนะครับ ก็จะเป็นธรรมดาสีขาวเหมือนเดิมเลยนะครับ แบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Pop Mart นะครับ และนี่ก็เป็นด้านหลังของซองนะ เหมือนกันเลย มาครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน มาครับ 1 2 เดี๋ยวนะครับ เหมือนมันดึงออกยากจังเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตฉีกก่อนนิดนึงนะครับ โอเคครับ 1 2 3 ได้ออกมาเป็นน้อง The Squirrel นะครับ เป็นน้องกระรอกสีฟ้านะครับ น้องน่ารักมากๆเลยครับ เดี๋ยวเอาน้องออกจากถุงก่อนนะครับ น้องใส่กันกระแทกมาด้วยนะครับ น้องน่ารักมากๆเลยครับ ตัวน้องเป็นสีฟ้านะครับ โอเค เหมือนน้องจะมีอ c เซสซอรี่มาด้วยนะครับ มาครับ มาดูอ c เซสซอรี่ของน้องกันก่อนดีกว่านะครับอ c เซสซอรี่ของน้องนะครับ ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นลูกโอ๊กนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตฉีกก่อนนะครับ ได้ออกมาแล้วนะครับ เป็นลูกโอ๊กจริงๆด้วย เดี๋ยวลองเอามาใส่กับตัวน้องกันก่อนดีกว่านะครับ ให้น้องถือไว้อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้องน่ารักมากๆเลย ถือลูกโอ๊กแบบนี้ และนี่ก็เป็นด้านข้างของน้องนะครับ ด้านหลัง รายละเอียดดีมากๆเลยครับ ตรงบริเวณแก้มของน้องนะครับ ก็จะบวมๆแบบนี้นะ ลักษณะเหมือนน้องกำลังอมลูกโอ๊กอยู่นะครับ น่ารักจริงๆเลย ต่อไปนะครับ เรามาเช็คการ์ดของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ มาครับ มาดูการ์ดของน้องกันนะครับ การ์ดของน้องนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปน้องนะครับ เขียนว่า Squirrel นะครับ และนี่ก็เป็นด้านหลังของการ์ดนะครับ ทำออกมาน่ารักมากๆเลย มาครับ กล่องที่2แล้ว มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าน้องคนที่2เนี่ยจะเป็นน้องคนไหน ตื่นเต้นจังเลยครับ มาครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวนะครับ 1 2 3 ได้ออกมาเป็นน้องเวลนะครับ เป็นน้องปาวานนะครับ น้องคนนี้นะครับ เป็นตัวตึงในคอนี้เลยนะครับ และผมก็ชอบน้องมากๆเลย มาครับ มาดูรายละเอียดของน้องกันนะครับ น้องนะครับก็จะเป็นน้องลาบูบูใส่ชุดน้องปาวานแบบนี้นะ ซึ่งน้องคนนี้นะครับผมชอบที่สุดในคอนี้เลยนะครับ น้องน่ารักมากๆเลย บริเวณตาของน้องนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะ ถ้าเอาน้องจับวางแบบนี้ก็จะเป็นน้องปาวานแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้มีน้ำพุ่งออกมาด้วยนะ ผิวสัมผัสบริเวณนี้ดีมากๆเลยครับ น้องนะครับใส่รองเท้าสีแดงด้วยนะ ตัดกันมากๆเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า Pop Mart นะครับ แล้วก็คาซิงนะ เดี๋ยวดูนะครับว่าน้องกระรอกเนี่ยมีหรือเปล่า อ๋อมีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Pop Mart กับคาซิงนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูการ์ดของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะ ซึ่งการ์ดของน้องนะครับ อย่างแน่ๆเลยก็จะมีรูปน้องปาวานตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็จะเขียนว่า Whale นะครับ และนี่ก็เป็นด้านหลังของการ์ดน้องนะครับ เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับ มาครับ มาลุ้นน้องคนต่อไปกันนะครับ ว่าจะเป็นน้องคนไหน มาครับ ผมขออนุญาตฉีกเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ 1 2 3 ได้ออกมาเป็นน้องแรคคูนนะครับ น้องน่ารักมากๆเลยครับทะเลนด้วย ผมชอบน้องเหมือนกันนะครับ น้องก็จะถือแอปเปิลอยู่ตรงนี้นะ และนี่ก็บริเวณแก้มน้องนะครับ ส่วนหางของน้องนะครับ ก็จะเป็นลายของขวางแบบนี้นะครับ ทำรายละเอียดขนมาดีมากๆเลย หูของน้องก็จะเป็นสีน้ำตาล ส่วนบริเวณแก้มด้านนี้นะครับ น้องก็อมแอปเปิลอยู่นั่นเองนะครับทะเลนสุดๆไปเลยครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูการ์ดของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ การ์ดของน้องนะครับ ก็จะเป็นรูปน้องแรคคูนอยู่ตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเขียนว่าแรคคูนนะครับ และนี่ก็เป็นด้านหลังของการ์ดน้องนะครับ และแล้วเราก็มาถึงกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่ากล่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นน้องคนไหนนะครับ มาครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน 1 2 เดี๋ยวนะครับ 3 โอ้ ได้ออกมาเป็นน้องไลออนนะครับ น้องน่ารักมากๆเลยครับ เดี๋ยวเอาน้องออกจากถุงก่อนนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งตัวของน้องนะครับ รายละเอียดของน้องเนี่ยการลงสีดีมากๆเลยนะครับ สีของน้องนะครับก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะ ตัดกับสีเหลืองนะครับ ซึ่งบริเวณหางของน้องเขาก็ทำออกมาดีมากๆเลยนะครับ อ้าว ปลิวมาได้ยังไงเนี่ย มาครับ มาดูต่อดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเหมือนคล้ายๆกับเป็นกำมะหยี่นะครับ ผิวสัมผัสดีจริงๆ และน้องนะครับก็จะมีตาสีน้ำตาลนะครับ เขาทำรายละเอียดออกมาดีมากๆเลยนะครับเนี่ย น่ารักจริงๆเลยครับ ซึ่งน้องไลออนนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมชอบที่สุดในคอนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาเช็คการ์ดของน้องกันก่อนดีกว่านะครับ การ์ดของน้องนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นรูปน้องไลออนตรงนี้นะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเขียนว่าไลออนนะครับ และนี่ก็เป็นด้านหลังของการ์ดน้องนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับน้อง Labubu The Animals The Monster น้องน่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่อง IaeMs Vlog ส่วนคลิปหน้าจะมาแกะกล่องเก่งอะไรอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ IaeMs Vlog ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ